ระยะ 74 เมตร เพิ่มความเร่งด่วนของสไนเปอร์ M7 ปืนไรเฟิลอเนกประสงค์นี้เสริมด้วยความเป็นปืนกล กินทั้งสนาม จับคู่กับ skill ตำแหน่งสูงเพื่อใช้เป็นปืนกลต่อเนื่อง การต่อสู้ระยะประชิดก็ไม่ด้อยกว่าสำหรับการเลือกอุปกรณ์เสริม เราจะใช้วิธีดัดแปลงแบบ 1-4 ทั้งมือใหม่และมือเก๋าก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องพูดมาก เรามาเริ่มการต่อสู้จริงกันเลย งูเล็กทางตะวันตกออกมาแล้ว ตอนเริ่มเกมนั่งอยู่ในคุกหนึ่ง เราตัดไปที่โหมด Blitz ควบคุมตรงกลางอาคาร แต่ตรงกลางอาคารนี้ไม่มีใครไปยึด และก็ไม่มีเสียงอะไรเลย ตอนนั้นได้ยินเสียง footsteps ข้างล่าง เมื่อได้ยินเสียง footsteps ข้างล่าง เราก็ตามเสียง footsteps ไป มีคนกำลังวิ่งผ่านไป ลองมองจากด้านข้างดู เฮ้ เห็นคนแล้ว เขาวิ่งผ่านไป ตอนนั้นได้ยินเสียงพี่ดอนอยู่ข้างล่าง พี่ดอน สวัสดีครับ ลงโทษพี่ดอนไปเลย มาดูกันว่าคุณจะหลบตรงนี้ได้ยังไง โอ้โห น็อกอาจารย์ไปได้เลย จากนั้นไล่ตามดีวูฟที่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ แต่ตอนที่ไล่ดีวูฟไป เขากลายเป็นชุดเขียวไปเสียแล้ว เนื่องจากรอบที่แล้วชุดเขียวทำให้ผมเสียเรื่องดีๆไป ผมเลยเตรียมไปล้วงพวกชุดเขียว เพื่อเอาของมาปรับปรุงตัวควบคุม แต่ปรากฏว่ามีคนใส่ชุดแดงหนึ่งคนกับตาโตอีกหนึ่งคน มาปิดบังสายตาของทุกคนหมด ผมเลยบังคับให้ชุดเขียวเข้ามายึด แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นรอบนี้ผมจะไม่ใจดีอีกแล้ว ปล่อยให้พวกเขาไป ได้แต่บอกว่า เอาชีวิตมาแลก ยิงไปทางขวา แล้วก็โดนคนอื่นยิงจนตาย ผมโดดกลับไป ผมยังโดนคนด้านหลังยิงอีก ในระยะนี้ M7 ของผมก็เหมือนปืนสไนเปอร์ ปืนกลอัตโนมัติต่อเนื่องจัดการเขาได้เลย แต่เลือดของผมเหลือน้อยแล้ว ศัตรูอาจจะบุกเข้ามา เราเติมเกราะให้เต็มก่อน เจอโนวอนที่ด้านหน้า เขาเหมือนจะมากับพวกทางขวา พวกเขากำลังจะบุกเข้ามา โจมตีอีกรอบ เขียว อีโป้มา ลมนี้ไปไม่ถึง ตอนนี้ต้องช่วยด้วยระเบิด แต่ระเบิดพลาดเป้า ระวังจังหวะการใช้ระเบิด 2 คน ระเบิดใส่รัวๆ เกราะของทั้งสองคนแตกละเอียด โอ้โห มาดูกันว่าพวกคุณจะสู้ยังไง ทุกคนเล็งไปที่ลมนี้ เส้นทางลมนี้ดูเหมือนจะไม่สามารถผ่านไปได้ ไม่เป็นไร กดดันไปข้างหน้า โยนระเบิดไปเลย เขาหลบไม่ได้ เลือดเขาก็เหลือน้อยแล้ว ศัตรูกำลังตื่นตระหนก เราบุกจากด้านข้างเลย ยิงสวนเข้ามา เข้าไปเลย จัดการได้ เพื่อนร่วมทีมอีกคน หนีไปแล้ว จัดการได้ สองคนอยู่ในปืนเดียวกันรู้สึกยังไงบ้าง จะรู้สึกยังไง แต่ผมก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ภารกิจลุ้นระทึกอันนี้ คือการเข่นฆ่ากันเอง ดูสิ หลังจากที่เขาต่อสู้เสร็จ ถึงได้ซ่อมเกราะของผม เติมให้เต็ม ความเสียหายการต่อสู้ของผมพุ่งสูงจนจะบินได้แล้ว ไม่มีทาง ตรงนี้เราจะยิงศัตรูที่อยู่ตรงกลางก่อนแน่นอน จะเคลียร์จุดสีดำนี้ยังไงสำหรับ O Black เปิด ulti บนกล่องนี้ สามารถเคลียร์จุดสีดำทั้งหมดได้ สกิลรองต้องเก็บไว้ทำให้เขาสะท้าน ถ้าไม่มีคนเราก็เข้าไปได้ เมื่อผมเข้าไปศัตรูเหมือนจะไม่มีป้อมปราการ ผมโยนระเบิดไป ไม่โดน โยนระเบิดอีกครั้ง ตำแหน่งของศัตรูดูเหมือนจะอยู่ตรงกลาง เหมือนจะได้ยินเสียงออกมา เป็นกิสโม ให้ผมสอนวิธี จัดการกิสโม 3 นัดจาก Golden Egg จัดการสกิลรองของเขา ดูเหมือนเขาจะพยายามหนีออกไป ปีนขึ้นไปบนแท่นเล็กๆ ศัตรูคงจะอึดอัดหน่อยนะ ตอนนี้ หลังจากกิน Golden Egg เต็มๆไปแล้ว ผมจะไปซ่อนหลังกล่อง เพื่อนๆที่ชอบกินต้องจำไว้เลยนะ เราวาง Golden Egg ลงไปก่อน ตรงนี้เราถูกดันกลับ อึดอัดจริงๆ Golden Egg 1 ลูก ระเบิด 1 ลูก ความมั่นใจของศัตรูหายไปหมด Golden Egg 1 ลูก ระเบิด 1 ลูก ศัตรูทางซ้ายก็ขาดทุนไป แมงมุมมาแล้ว ผมไม่กลัว ให้ของขวัญ ส่งให้เขา เติมเลือด เต็ม ศัตรูกิน Golden Egg เล็กน้อย บวกกับระเบิดคงจะแย่มาก แต่ผมก็ถึงจุดที่ต้องหนีแล้ว ผมต้องหนีแล้ว ไม่ได้อยากจะถูกไล่ตามแบบนี้หรอกเหรอ กิน Golden Egg อีกสักหน่อย อย่างน้อยสองคนก็ได้กินแล้ว มิสซัง เปิด ulti ผมก็เปิด ulti เหมือนกัน ศัตรูดูเหมือนจะแดงไปแล้ว อยากจะผลักผม อย่าผลักผม รอผมวิ่งหนี รอจะนกกว่า สกิล ผมจะพร้อม ผมจะกลับมาหาพวกคุณอีกครั้ง อย่าเพิ่งรีบ ระเบิดพร้อมแล้ว ขอเชิญรับประทานอีกนัด ศัตรูคงจะแย่ลงไปอีก ไล่ตามผมไม่กลัว ผมวิ่งหนี วิ่งไปที่เครื่องหมุน หลังจากวิ่งไปที่เครื่องหมุน ผมจะอ้อมกลับมา คุณอยู่ที่ไหน โอ้โห ความดันโลหิตพุ่งสูงจนหัวจะระเบิด อยากจะจัดการผมมากๆ จะตั้งป้อมมองตำแหน่งของเขา ลองมองดู โอ้โห โดนดึงกลับไปแล้ว งั้นก็จัดการนูนส์ก่อนแล้วกัน หลังจากจัดการนูนส์ได้แล้ว สามารถไปกินนูนส์เพื่อสงบสติอารมณ์ได้ คนที่เหลือยังเยอะอยู่เลย ยังไม่ค่อยได้ต่อสู้กันเลย ในฐานะราชาแห่งการทรมานที่โลดแล่นมานาน ครั้งนี้ผมจะมาแสดงให้เห็นเอง จากพฤติกรรมที่ผมได้ทรมานศัตรูมานาน เมื่อดูจากนี้ ศัตรูส่วนใหญ่จะใช้ blink พุ่งเข้ามาหาผม เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนอยู่อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้ ดีมาก โอ้โห เตรียมรับ Rocket Pistol บินหนีไป เห็นคนทางขวา บุกไปเลย ลายาลีโกรฟตรงหน้า Space City จุดเล็กๆ พาเขากลับบ้าน แล้วก็ดึง Rocket Fuel ออกมา ไปสู้กับศัตรูที่ตามมา เห็นไหม กำลังต่อสู้กัน ต่อสู้อย่างดุเดือด บุฟเฟ่เขาพังแล้ว จุดถอนตัว3จุด ดันไปข้างหน้า จำได้ว่ากิสโมกิน Golden Egg ผมโยน Golden Eggs จำนวนมาก รอดมาได้จนถึงตอนนี้ ผมมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงต่อสู้ มุมขวาล่าง